สวัสดีครับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มเมืองชลก็สิพามา ทำเมนู กับข้าวอีกครับ อาหารเนาะ ทำกับข้าวเมนูแบบ บ้านๆอีกทีครับ หนุ่มเมืองชลก็ ขออนุญาตตำพริกตำงาก่อนครับ มื้อนี้สิเป็นเมนูหยังกะมาติดตามกันครับ เมนูมันบ้าน ง่ายๆอาหารเรียบง่ายเนาะครับเนาะ นะหนุ่มชวนพา เดินทางเลยครับ ไปกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต แกะปลาใส่ก่อนเนาะครับเนาะ ปลาทูก็เหลือเครื่องหนึ่งครับ <laughs> นะผม แกะปลาใส่ ก่อน ครับ เอาเรียบร้อยครับ ตำกันเลย ใส่แป้งนัวไว้ก่อนครับ มันจังสิเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะเอาตำใส่กัน เนาะ ผมก็ได้ตำปลาทูงาพริก ใส่กันเรียบร้อยเนาะใส่แป้งนัวลงไปแล้วครับพี่น้อง แล้ว ผมมาใส่น้ำซุปก่อนครับ ใส่น้ำซุปลงไปครับ คนคนพี่น้อง เดี๋ยวผมมาตักออกจากเครื่องหนึ่งนะครับเนาะ เป็นสองเมนู ครับอันนี้ก็เสียไปกินกับผักเนาะ ตัวนี้ครับเอามะเขือมาใส่เลยครับพี่น้อง เขือกับต้มเดโอดครับ ต้มไว้ไปตลาดครับ พอดีผมต้มไว้ ผมก็บ่ได้ไปตลาดลบมาสุกโพดเขือ หลายเลยครับ ปลาทูเครื่องเดียวได้สองเมนู บักเต็มเลย เดี๋ยวเราใส่ผักชีต้นหอมลงไปครับพี่น้อง ผมหั่นมาเรียบร้อยแล้ว ผักชีต้นหอม ชิมก่อนครับพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บนัวบ่ บ่อยากนัวปานใดครับ ใส่ปลาลงไป บ่นัวก็เติมเอาเนาะครับเนาะ บ่มีสูตรตายตัวครับ ครับ สะแหน่ สะแหน่นี่ใส่ลงไปเลยครับ โอเคครับ เอามาตักกันเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือครับ สูตรหนุ่มเมืองชล อันนี้เราก็สิมาปรุงป่นต่อครับ ปรุงน้ำพริกก่อน เดี๋ยวเราจะไปกินกับผักเนาะครับเนาะ เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ <coughs> มีผักสะเดามากินกับครับ ผักกาดไก่เคีย หรือว่าผักกาดสอยเนาะครับเนาะ ผมก็เฮ็ดสองเมนู ป่นกับซุปมะเขือ พากินกับกับถั่วฝักยาว แตงกวา เอา ไปพี่น้องครับ กินข้าวนำกันครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย มีเสริมครับ มีเสริม นี่ครับ เสริมส้มผักกับพริกอ่อนเนาะครับเนาะ เอามากินกับป่นครับ กินนำกันได้สบายครับ ไปครับพี่น้อง กินนำกันครับ